สมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้าเสด็จไปเชียงใหม่ ด้วยแสนคราวขุนนางนครพิงค์เชียงใหม่เป็นเหตุจับพระเกศเมืองเกล้าสำเร็จโทษสมเด็จพระชัยราชาจึงทรงยกทัพชัยขึ้นหมายช่วยกู้พระนครคืน
เราหมายมาสานไมตรีสองนคร ให้เป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกัน หาได้มุ่งคะเนร้ายอันใด
พ่ออยู่หัว สมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้า ทรงยินความว่า เงี้ยวยกพลศึกมาประชิดเวียงเชียงใหม่ จึงเร่งทัพขึ้นมาหมายกู้กันกรุง
ข้าจะเร่งเข้าไหว้สาบอกข่าวสารแก่แม่มหาเทวีเจ้า ว่าเมืองอโยธยาคิดใคร่จะเป็นแผ่นคำลำเดียวกับนครพิงค์เชียงใหม่
お前はもう死んでいる。何？
อยากบินถิ่นฐานทำงานแดนไกลกลับสู่เมืองใต้ดินแดนดามควานอาสาสมัครเป็นทหารพรานรับใช้ทางการแห่งกองทัพไทย แผ่นดินดามควานลุกร้อนเป็นไฟโจรก่อการร้ายก่อการกำแหงชุดดำอำพรางท่ามกลางสีแดงพื้นที่รุนแรงต้องเร่งแก้ไข เป็นทหารหารพิทักษ์พื้นดินไทยคุ้มครองโพยภัยด้วยใจกล้าหาญคุ้มกันวัดวาครูบาอาจารย์บางประจำการบางครั้งลาดตระเวน เว้นยามค่ำคืนถือปืนสอดสายระวังภัยร้ายที่มาแผ่วผ่านลูกเมียข้างหลังสวดมนต์ส่งผ่านขอพรพระท่านจงช่วยคุ้มครอง